และวันนี้ค่ะเรื่องราวที่เราอยากจะพูดถึงก็คือแว่นตาทราบไหมคะแว่นตาที่เป็นเลนส์คู่เนี่ยนะคะตัวแรกเลยเนี่ยนะคะเกิดขึ้นทางตอนเหนือของประเทศอิตาลีค่ะตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบโอ้โหนานมากเลยสมัยก่อนนะคะเขาจะมีแค่แว่นตานะคะที่ใส่ยึดติดกับตรงจมูกเท่านั้นเองค่ะ และหลังจากนั้นนะคะเขาก็มีสายนะคะสายเนี่ยเชื่อมโยงไปนะคะเพื่อให้อยู่หลังหลังหลังตรงศีรษะเราเนี่ย แล้วหลังจากนั้นค่ะก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะช่างแว่นชาวอังกฤษค่ะที่ชื่อเอ็ดเวิร์ดสกาเลตเนี่ยนะคะเขาได้ประดิษฐ์นวัตกรรมสุดยอดเลยนั่นก็คือขาแว่นค่ะขาแว่นที่จะมาเชื่อมโยงอยู่หลังใบหูเราเนี่ยนะคะทำให้เราสวมแว่นไปไหนมาไหนได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องใช้เชือกโดยไม่ต้องเอามายึดติดกับตรงแค่สันจมูกเท่านั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะแว่นตาก็ได้รับการพัฒนาดีไซน์ไปอย่างอีกมากมายทีเดียวนะคะ ฉะนั้นนะคะคนที่จะสวมแว่นเนี่ยไม่เฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาเท่านั้นค่ะแว่นตากลายเป็นแฟชั่นติดตัวของผู้คนนะคะบางคนนี่ก็ใส่แว่นขึ้นมาเฉยๆนะคะเพราะอยากดูดีอยากดูเท่อยากดูเก๋